สวัสดีครับ ผมเซลล์จั่นเจานะครับ วันนี้ผมมีรถมานำเสนอ 1 รุ่นนะครับ เป็นขวัญใจสายซิ่งนะครับ เป็นกระบะ 1.9S นะครับ สีบอลตัวนี้เลยนะครับผม รอบคันนะครับ คันนี้ลูกค้าจัดเป็นแบบแต่งซิ่งนะครับ จับคู่กับแม็ก ขอบ 18 นะครับ Extreme ยางเป็นดีเซนตินะครับ คันนี้เน้นใช้งานยางจะใหญ่หน่อยนะครับ เป็น 265 50 18 นะครับ จัดทรงนะครับผมตามใจลูกค้านะครับ 13 นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับ 1.9S มีทั้งหมด 2 สีนะครับ สีขาวอยู่ที่ราคา 600,000 กับ 5,000 บาท แล้วก็สีบอลเป็น 612,000 บาทนะครับ จัดทรงสวยๆแบบนี้นะครับ พร้อมล้อแม็กแต่งซิ่ง มีป้ายไทเทแล้วก็ค้ำด้านท้ายด้วยนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 กับ 9,000 บาทนะครับ เท่านั้นเองนะครับ พร้อมจบแบบนี้เลย ป้ายไทเทมีมาให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ดูอยู่นะครับ สนใจนะครับ ทักเข้ามาที่เพจจั่นเจาอีซูซุนครพนมนะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ 097-1477898 นะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ